สอ Sunan ไฟฟ้าดับนะคะ นกมันมาทำฟิวขาดห้อยเลย เห็นไหมสายที่ห้อย โทษนะคะ น่ะสายที่ห้อย
รีบมาไม่ใส่หมวกกันน็อก
อ๋อ นี่เลยนะคะ ฟิว ขาดไปเฟสหนึ่ง เรียกว่าเฟส ก็กรมไฟฟ้าก็ มาทำให้นะเรียกปุ๊บโทรเรียกปุ๊บก็มาปั๊บเลยนะคะ โอ้ โอเค thank you โอ้ขอบคุณมากเลยนะคะ เรียบร้อยดีนะคะ
ทีนี้เราก็เรียนรู้ถ่ายรูปเขาไว้เลยนะคะ แอร์ชั้น 2 ชั้นล่างเบรกเกอร์ต้องยกเป็นแบบไหนบ้างนะคะ ต่อไปไฟดับอีกเราจะได้รู้ไม่ต้องไปเที่ยวโทรตามหาช่าง ขอบคุณมากค่ะ